IoT แบบง่ายๆ ก็มีตัววัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ความชื้น นี่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิห้องนะครับอยู่ที่ 28 องศา แล้วก็มีความชื้นอยู่ที่ 52 นะครับ แล้วก็เปิดปิดหลอด LED ดวงหนึ่งง่ายๆเลยนะครับ คราวนี้กดที่สวิตช์ก่อนดูนะครับ มีคนกดที่ฮาร์ดแวร์แล้วนะครับ แล้วก็กดที่นี่เปิดนะฮะปิด เปิด ปิด เปิด ปิดนะครับ Internet of Things ง่ายๆ อ่านค่าอุณหภูมิความชื้นจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ DHT11 นี่ครับหน้าตาของ DHT11 นี่ครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมินี้ครับ ความชื้น ปิด เปิด ปิด เปิดหลอด LED 1 ดวง แค่นี้ก็ไปเปิดปิดรีเลย์ได้ตัวหนึ่งนะ ง่ายๆด้วย ใช้ Blynk App นะครับ Blynk App IoT กดตัวนี้ก็ได้เนี่ยมาแล้ว นี่ก็ได้ ทำแบบนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ เขียนโค้ด อ่านค่า DHT11 ส่งขึ้น Blynk App นะครับ แล้วก็เขียนโค้ดอ่านค่าสวิตช์นะครับ ตอนนี้ทำไมครับ ตอนนี้control สวิตช์ไม่ได้แล้วเพราะอะไรครับ เพราะผมให้ Blynk App สำคัญกว่าสวิตช์ตรงนี้นะครับ ต้องปิดก่อน กดได้ละ ตรงนี้อาจจะสายไม่แน่น สายไม่แน่นนะครับ นี่อ๋อสวิตช์สายไม่แน่น กดเปิดตรงนี้ง่ายกว่าไม่ไปกระเทือนฮาร์ดแวร์เลยครับ Internet of Things เป็นเรื่องง่ายๆ Display Output Control Hardware